ป้าพี่น้องผู้คนเต็มนะครับผมนะครับ เดินเดินเอาลบลบคน สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กายอยู่ที่ อ่าบริเวณหน้าวัดโพนะครับผมนะคลิปนี้ก็พาทุกคนมาอัปเดตทางบรรยากาศนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นวันอ่าเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผมวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ มาอัปเดตภาพบรรยากาศตอน สิบโมงเช้านะครับผมนะนี่บรรยากาศตอน สิบโมงเช้านะตอนนี้ศูนย์ยังไม่สามารถที่จะเดินตรงไป อ่าตามถนนสนามอ่า ถนนสนามชัยนะครับผมไล่นะครับผมเพราะว่าเขาห้ามให้เข้าเพราะว่า อ่าในหลวงจะเสด็จนะเขาก็เลยแบบ ห้ามให้ผู้คนเข้าไปนะครับส่วนมากจะเห็นก็เห็นอ่าพี่น้องชาวเมียนมานะครับมาเยอะนะครับผมมันเยอะมากๆจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรง ตรงแยกหน้าวัดโพนะครับ รถติดแล้วก็คนเยอะนะครับดูทุกคน นะครับสุดยอดจริงๆนะครับวันนี้ถึงฝนจะตกพี่น้องอ่าชาวไทยเองนะครับผมมาเยอะนะครับวันนี้ ฝนก็ตกนะครับดูผังโน้นทุกคน มีแต่พี่น้องอ่าชาวเมียนมานะครับมาเยอะจริงสุดจริงครับผม นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยอ่ารักษาความปลอดภัยนะครับคอยมาระบายรถเพราะว่ารถติดมากนะครับผม นะครับพี่น้องครับ คนเยอะมากนะครับผม นะครับ ตรงนี้เป็นแยกนะครับผม หน้าวัดโพคนเยอะนะครับ ทุกคนทุกคนเห็น ทหารมาไหมทุกคนนะ ในหลวงน่าจะเสด็จนะครับผมน่าจะเสด็จ เพราะว่าเขาห้ามให้ผู้คน เดินผ่านถนนสนามชัยนะครับ ด้านหน้าของวัดพระแก้วก็ให้เขาห้ามให้เข้านะครับผม ครับ นะครับบรรยากาศ ตรงนี้เป็น ทางไป ท่าเตียนนะครับก็คนเยอะสุดๆเลยนะครับผม คนจะมาติดกันอยู่ตรงนี้บางทีก็คนบางคนเขาก็เดินไปยังไป ข้ามไปยังวัดอรุณนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับวัน วันที่วันที่ยี่สิบแปดนะครับผมนะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปด คนคึกคักมากๆครับผมนะไม่ว่าจะเป็นชาวไทยเองแล้วก็ ชาวเมียนมานะครับผมนะมาเยอะดูทุกคน นะผมก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่ศูนย์ว่าดีนะมีชาวเมียนมาเขาก็ถือว่าเป็นชาวพุทธนะครับผมนะเป็นชาวพุทธที่ นับถือศาสนาพุทธแบบ บ้านเขาทุกคนดูเขาแต่งตัวนะครับผมนะเขาแต่งตัวแบบ ใส่ บ้านศูนย์เรียกสิ้นนะแต่ว่าลายเป็นคนละแบบกันกับบ้านบ่อศูนย์นะครับผมก็สวยไปอีกแบบนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผม เขาก็แต่งชุดสวยงามนะครับ สวยงามครับผม ตอนนี้ศูนย์ไปไหนยังไม่ไล่นะครับผมนะ ตอนนี้ยังไปไหนไปไหนไม่ไล่ก็ยืนอยู่จุดนี้นะครับผมฝนก็ตกด้วยก็ถือว่า หลบฝนนะครับหลบฝนด้วยแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาห้ามไม่ให้เข้าไปยัง บริเวณ บริเวณหน้ากระทรวงกลาโหมนะครับผมนะยังเข้าไปไม่ได้ได้ต้องรอเวลาสักนิดหน่อยนะครับผม มาอัปเดตบรรยากาศนะครับล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับ เสียอย่างเดียวนะคนวันนี้ถ้าฝนไม่ตกนี่จะ perfect มากนะครับ แต่ว่าก็ไม่หวั่นนะครับผม <laughs> คนยังเยอะเหมือนเดิมทุกคนดู นะครับ ถึงฝนตกก็ฝนจะแต่จริงๆฝนมันตกไม่แรงนะครับมันตกแบบ ตกแล้วก็หยุด นี่นะครับเจ้าหน้าที่มาระบายรถแล้วก็มา รักษาความปลอดภัยนะครับเพราะว่าคนเยอะมากคนจะข้ามถนนกี่ คนจะข้ามถนนแต่ละครั้งนี้ต้อง ต้องสกัดไว้ก่อนนะทุกคนนะดู
ကားချပေးတာကားရ
မြင်စုမြင်စုမြင်စု
အေးကျွန်တော်လည်းဟိုရှိရတော့
လုံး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 
ဒီမိုးလင်းသွားပါ
<laughs> นะทุกคน ศูนย์ก็อยากอ่า มารอดูขบวนเสด็จนะครับผมนะไม่รู้ว่าท่านจะเสด็จ ตอนสิบโมงไหมเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้ใกล้จะถึงสิบโมงแล้วนะทุกคน นะครับ เราจะมาดูขบวนเสด็จด้วยกันนะครับผม เพราะว่าครั้งหนึ่งก็อยากจะมาดูสักครั้งในชีวิตนะครับเพราะว่าไม่เคยเห็นในหลวงจริงๆเอาพูดจริงๆนะผมไม่เคยเห็นในหลวงเลยนะครับ อยากจะเห็นท่านสักครั้งในชีวิตนะครับผม แต่ว่าศูนย์จะได้เห็นหรือเปล่า พี่น้องก็จะมีพี่น้องชาวเมียนมานะครับมากันเยอะจริงๆนะครับ มากันถ้าถ้าเป็นวันสำคัญนี่เขาก็จะมากันหลายพันคนนะครับต่อครับ ไม่รู้ว่าขบวนเสด็จท่านจะมาทางไหนนะครับเดี๋ยวเราเราเรารู้กันอีก แต่ส่วนไม่แน่ใจว่าท่านจะขับเสด็จมาทางนี้หรือเปล่านะครับผมนะ เพราะปกติท่านจะมาทางถนนราชดำเนิน นะครับผมแต่ตอนนี้อยู่ถนนสนามชัยนะครับ อ่าผ่าน หน้าวัดวัดโพนะครับ เดี๋ยวเราลองไปยืนอยู่จุดนั้นทุกคนจุดที่ เจ้าหน้าที่กันไว้นะครับ อ๋อในหลวงท่านเสด็จมาทางถนนราชดำเนินนะครับผม เราเห็นแค่นี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวซูมให้ดู คือไม่เห็นเลยทุกคน โทษนะครับ ไม่เห็นเลยเราอยู่ไกล นะครับผมพระองค์ท่านก็เสด็จ มายังพระบรมมหาราชวังหรือว่าวัดพระ น่าจะพระบรมราชวังนะครับผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูตอน พระองค์ท่านเสด็จแล้ว เขาจะปล่อยให้ผู้คนไล่เดินผ่านถนนสนามชัยไหมเดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้คนมาอยู่หยุดอยู่ตรงนี้กันเยอะเลยนะครับ นะถือว่าวันนี้เป็นวัน สำคัญของประเทศไทยนะครับผมนะ ดูทุกคน นี่นะครับตอนนี้ก็ขบวนเสด็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็จะให้พี่น้องอ่าชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติชาวเมียนมานะครับผมนะ เยอะเลยทุกคนผู้คนเต็ม <laughs> เต็มเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่เราจะได้เห็นแบบปรากฏการณ์คนเยอะนะครับอยู่ที่อ่าหน้าพระบรมมหาราชวังหรือว่าถนนสนามชัยนะครับผม ต้องเนื่องในโอกาสที่สำคัญสำคัญมากๆอย่างวันนี้นะครับเป็นวันเฉลิมพระชน เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับผมนะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผม นี่นะครับ ไปทุกคนเดินกันต่อนะครับผมนะ เดินต่อ ถือว่าพี่น้อง ชาวเมียนมานี่ก็มาร้ายแห่งพี่น้องนะครับผมนะ มาร้ายจริงๆ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่ อ่าเป็นวันหนึ่งที่แบบ ประชาชนไทยนะครับผมนะมารวมตัวกันกระลายนะครับผมนะ พี่น้องก็จะมีขบวนเสด็จนะครับผมอ่ะที่จริงอ่ะขบวนเสด็จท่านน่ะ เข้าไปข้างในเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นขบวนนะครับผมนะ ที่มา รักษาพระองค์ท่านนะครับ ป้าพี่น้องผู้คนเต็มนะครับผมนะ ถ้ามาให้ถ้าว่าเขาให้เราเดินตรงถนนสนามชัยนี่น่าจะเต็มถนนเลยนะครับผม ดูดู โอ้โหมาเยอะมากๆครับผม ตอนนี้ศูนย์ก็มาถึงตรง ใกล้กับวัดพระแก้วเลยนะครับผม นะครับตรงนี้ก็จะมีเขากางเต็นท์นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับผม มา มานั่งกันอยู่จุดนี้น่าจะเขาน่าจะมารับขบวนเสด็จนะครับ ส่วนใหญ่คนไทยที่เข้ามารับขบวนเสด็จเขาก็จะใส่เสื้อใส่ชุด สีเหลืองนะครับ คนเต็มนะครับผม นะครับบรรยากาศ ดีนะตอนขบวนเสด็จฝนไม่ตกนะครับผม คนเยอะจริงนะครับ เดี๋ยวศูนย์จะไปดูตรงหน้าทางเข้าวัดนะครับ ว่าเขาให้ผู้คนเข้าไปข้างในหรือเปล่านะครับผมนะ ครับผมบรรยากาศ อ่ะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณหน้า กระทรวงกลาโหมนะครับผม คนก็จะมาเยอะอยู่ตรงนี้อีกนะครับจุดหนึ่งนะครับ นะครับก็จะมีพี่ๆเขา มาปั่นจักรยานนะครับผม นะครับผู้คนก็จะมาติดอยู่ตรงนี้นะครับตรงหน้ากระทรวงกลาโหมนะครับผม
ดูอะไรกันนะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าติดอะไรนะครับผมนะคนเยอะมากเลย
เดินเด้ ชาวต่างชาติขวางทาง
ถ่ายรูปนะคะ ขอทางเดินหน่อยค่ะ ขอโทษนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ขอโทษนะคะ ขอทางเดินหน่อยค่ะ
ระวังล้มนะครับ เดินไปทางโน้นเนี่ยเดินไปทางโน้นเนี่ยทางรถสวนกัน
ล้มนะระวังลื่นลื่นล้มระวัง
ไม่รู้เขายืนรออะไรกันนะคนนะรถโอ้ไม่ใช่รถคนเยอะมากนะครับผมนะ เขาไม่เดินกันทุกคน โอ้โหคนเยอะมากนะครับผม เขาไม่เดินกันไม่รู้เป็นอะไร คนที่จะเดินนี่ก็เดินไม่ได้นะครับผมนะ
ขยับให้ด้วยนะคะ
ว้าวยิงปืนใหญ่นะครับผมนะ เขายิงปืนนะครับผม ทุกคนได้ยินเสียงเขายิงปืนไหม คนเยอะมากทุกคนเดินไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้เดินไม่ได้นะครับผมสถานการณ์ล่าสุดนะครับ
พี่ระวังโดนล้วง เออนั่นแหละพี่ลมก็ช่าง
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ระวังโดนจะโดนล้วงไงพี่
ค่ะอยู่ข้างแต่วันนี้คนเยอะ
พม่าเยอะนี่ ลมเย็นเข้าฟ้า เอาหลบหลบเอาเดินเดิน
คือตอนนี้เดินเดินแทบไม่ได้นะครับผมนะคนเยอะมาก เยอะจริงๆนะครับผมนะ
เดิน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 ข้างหน้าเราจะหยุดเดินไป
มันเดินไม่ได้ค่ะ ช่วยขอหลีกทางด้วยนะคะ
พม่าจริงๆ พี่เดินไปเลย เอาเดินเดินเอาหลบหลบคน
ทางคนเดินหน่อยครับโทษนะครับ
สุดยอดเลยทุกคนสุดยอดเลยเพิ่งหลุด <laughs> เพิ่งหลุด เพิ่งหลุดออกมานะครับผมสุดยอดจริงๆคนเยอะจริงนะครับตอนนี้คนเยอะมาก แล้วก็เดินเดินแทบไม่ได้เลยทุกคนดู นะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พี่น้องชาวเมียนมานะครับไม่รู้เขาทำอะไรกันเขาไม่เดิน <laughs> ไป เดี๋ยวจะเดินไปตรงที่อ่า ปืนใหญ่ยิงไปแล้ว สนามหลวงนะครับผมนะตรงสนามหลวงดีกว่าเพราะว่าอยู่ตรงนี้ที่ศูนย์เดินมาเมื่อกี้นะตรงหน้ากระทรวงกลาโหมนะทุกคนนะเดินไม่ได้แล้วครับผมนะ นะครับ มาเรามาดูตรง หน้าวัดพระแก้วนะครับผมนะวัดพระแก้ว โอ้โห คนเยอะเหมือนกันนะครับ
คือประตูเขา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 จะเปิดหลังจากท่านเสด็จกลับหรือเปล่า
เพราะว่าประตูทางเข้าน่าจะไม่ไม่เปิดนะครับผมนะ นี่นะครับผม คลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าติดคน เยอะอยู่ตรง กระทรวงกลาโหมนะครับผมนะ นี่ตามรอบๆของ สนามหลวงนี่ก็จะมีหลอกไม้ที่เข้ามาประดับนะครับผมแล้วก็ตามถนนราชดำเนินถนนที่สำคัญสำคัญนะครับจะประดับหมดแล้วก็ ในกรุงเทพมหานครหรือว่าต่างจังหวัดก็ตามนะคนนะเขาก็จะมีการประดับ ดอกไม้นะครับผมนะดอกไม้สีเหลืองนะครับ ทั่วประเทศไทยเลยทุกคนแต่ว่าจะเยอะสุดที่กรุงเทพแล้วก็ตรงนี้นะครับผม นะครับ สุดยอดนะครับผมนะอันนี้สุดจริงๆวันนี้เพิ่งเคยเห็นแบบเพิ่งเห็นแบบคนเยอะแบบเดินแทบไม่ได้ตรง กระทรวงกลาโหมมาทุกคนแบบสุดจริงๆนะครับผม เอาละทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ ถ้าอ่าเขาให้เข้าไปข้างในนะครับผมนะศูนย์ก็น่าจะจะได้เห็นกันนะครับผมแล้วศูนย์จะถ่ายบรรยากาศด้านในให้ทุกคนได้ดูว่าคนเยอะขนาดไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ